ครับแล้วถ้าเป็นพื้นที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกอะนะครับมันใหญ่ขึ้นเกินกว่าที่จะใช้เครื่องขัดมันปูน1 เมตรตัวหนึ่งหรือใหญ่เกินกว่าที่จะใช้เครื่องขัดปูนเมตร 20ตัวหนึ่งนะครับพื้นที่มันโมโหลานมานั่งใช้ตัวเล็กๆก็ไม่ทันใจอีก ถ้าโจทย์ของพวกเราเป็นอย่างนั้นนะครับนี่เลยครับอันนี้ตอบโจทย์ได้ละ ตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องขัดมันปูนMARTONรุ่นนั่งขับ ขนาดกว้างประมาณ1 เมตร ยาวประมาณ2 เมตรความสูงก็จะสูงเมตรกว่าๆนิดหนึ่งนะครับพร้อมเครื่องยนต์แล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ350กิโลกรัมการทำงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75-130 รอบแล้วแต่ว่าเราจะเร่งนะครับใบขัดมันปูนเนี่ยแบ่งเป็น2ชุดนะฮะเราจะเห็นว่ามีใบขัดอยู่2ชุดซึ่งใบแต่ละชุดเนี่ยนะครับความกว้าง15เซนติเมตรแล้วก็ยาว35เซนติเมตรนะครับความหนาประมาณ2มิลพร้อมกับถาดขัด นะครับ เมื่อทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นนะน้ำหนักมากขึ้นนะครับก็ต้องใช้พละกำลังที่มากขึ้นดังนั้นชุดนี้นะครับเราประกอบด้วยเครื่องยนต์ Honda GX 690 ขนาด 23 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สตาร์ทเราทำยังไงโอ้มีกุญแจครับสตาร์ทด้วยไฟฟ้ามีแบตเตอรี่เรียบร้อย ขณะเดียวกันพอทำงานขัดขัดไปเนี่ยเกิดปูนมาเริ่มจะแห้งนะครับทำไงจะต้องเอาน้ำมาคอยโรยหรือคอยพรมไม่ต้องเสียเวลาครับ ชุดนี้มีถังเก็บน้ำเพียงแต่เรากดตรงนี้ครับมันก็จะสเปรย์น้ำออกมามันจะพรมน้ำออกไปด้านหน้านะครับเครื่องทำงานได้ตามปกติไม่ต้องเอาคนคอยมาเอาน้ำหวานหวานหวานเสียเวลาครับไม่ต้องละ การบังคับง่ายมากเดี๋ยวผมทำให้ดู การบังคับนี่มีการโยกอยู่2อัน โยกซ้ายไปซ้าย โยกขวาไปขวา โยกหน้าไปหน้าโยกหลังก็มาหลังครับ จะให้กลับทางก็บิดข้างนะครับให้เลี้ยวซ้ายหมุนกลับหลังเลี้ยวขวาหมุนกลับหลัง การปรับองศาใบอยู่ตรงนี้ครับทำงานง่ายเห็นไหมครับอยู่ใกล้มือหมดเลยสามารถปรับองศาใบได้ทั้งสองข้าง เอ๊ะแล้วถ้าพื้นที่มันมืดหรือกลางคืนทำไงอะนะครับต้องคอยสปอตไลท์มาส่อง ไม่ต้องครับตัวนี้มีโคมไฟให้เรียบร้อยสามารถทำงานตอนกลางคืนได้หัวใจหลักของเครื่องขัดมันปูนเนี่ยนะครับเมื่อส่งผ่านกำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยกว่าจะไปถึงใบขัดได้เนี่ยมันต้องผ่าน gearbox ก่อนเพื่อทดกำลังนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจของมันซึ่งเราออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ gearbox นะครับทำจากเรือนอลูมิเนียมพร้อมด้วยเฟืองตัวหนอนชุบแข็งเป็นพิเศษ นะครับ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อเวลาใช้งานนานๆเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องน้ำมัน gearbox เนี่ยมันจะร้อนนะครับถ้าทั่วๆไปจะเห็นว่าเวลาน้ำมัน gearbox มันร้อนเนี่ยแล้วมันจะค่อยๆซึมออกมาซึมออกมาปัญหาเกิดขึ้นนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ความปลอดภัยอีก2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือการ์ดกันกระแทกถ้าเรามองดูไปเนี่ยจะเห็นการ์ดกันกระแทกค่อนข้างจะใหญ่พร้อมกันนั้นยังมีลูกล้อรอบๆข้างอีกไม่ต้องกลัวว่าเวลาไปกระแทกขอบแล้วข้างๆแล้วเครื่องมันจะติดนะครับเพราะตัวนี้มันมีลูกล้อคอยประคองทำให้หมุนกับตัวทำงานได้ง่ายนะครับ เครื่องขัดมันปูนแบบนั่งขับอันนั้นก็คือต้องนั่งขับใช่ไหมครับไม่ใช่ยืนขับนี่แหละครับพอเรานั่งขับนั่งไปที่เบาะของมันแล้วเอ้ยเกิดมันไม่ถนัดทำยังไงอ่ะนี่ครับเราสามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ บิดคันเร่งคันโยกไปตรงนี้เห็นไหมครับ ขยับมาจะเอาใกล้แค่ไหน <laughs> นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับทำงานได้สะดวก แต่อีกนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดทำงานแล้วสมมุตินะครับ ผู้ใช้งานตกหรือหล่นลงมาจากรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเครื่องทำงานอยู่จะทำยังไงล่ะครับ เรามีสวิตช์อัตโนมัติอยู่ใต้เบาะครับ ถ้าเกิดว่าเพียงแต่เราลุกขึ้นมา สวิตช์ข้างใต้มันจะตัดการทำงานทันที เครื่องก็จะดับนี่แหละครับ คือสิ่งที่ป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานครับ แล้วไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย350 กิโลเนี่ย เวลาจะเคลื่อนย้ายทำยังไงอ่ะมันยุ่งยากไหม ตอบได้เลยครับไม่ยากนะครับ มันจะมีลูกล้อใหญ่ๆพิเศษ2ล้อนะครับ เสียบไปตรงรูนี้นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง ขณะเดียวกันก็จะมีตัวคานโยก ซึ่งมีลูกล้อบังคับ โยกล็อกข้างหน้าแล้วก็ดันลากไปได้เลย แค่นี้ก็จบละเห็นไหมครับง่ายมาก ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่กลัวละ งานใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่ ขอให้มีงานเข้ามาเถอะมาแล้วเรามาลุยกัน ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ จนกว่าคุณจะได้ทดลองเองนะครับ สนใจที่จะทดลองสินค้าของมาตันติดต่อเรามาได้เลยครับ แล้วมาทดลองด้วยกันที่พื้นที่นี้ครับ เชิญเลยครับ เครื่องขัดมันปูนมาตันนะครับ ทุกเครื่องรับประกัน 6 เดือนนะครับ 6 เดือนเต็มๆอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเรามีไม่ต้องกังวลใจนะครับขณะเดียวกันเรายังมีบริการไปซ่อมให้ถึงไซต์งานนะครับกรณีเครื่องท่านมีปัญหา แล้วก็ไม่ต้องกังวลอยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่าแล้วเวลาเครื่องผมเสียว่าจะรอเครื่องซ่อมแล้วผมจะทำยังไงนะครับมาตันมีเครื่องสำรองให้ท่านใช้ในระหว่างท่านรอซ่อมครับไม่ต้องกังวลครับงานท่านเสร็จแน่นอนครับ มั่นใจเมื่อใช้มาตัน